สวัสดีครับ สวัสดีพี่เบนสวัสดีพี่โหน่งนะครับแดดมัมแล้วก็ข้าวปุ้นสตอรี่แล้วก็ช่องอื่นๆอีกมากมายนะครับ วันนี้เราอยู่ที่
แลนด์ไบค์พุทธมณฑลสาย 6
แลนไบ นะ
ต้องไปถามพี่แลนดีกว่าคันนี้ผ่อนเท่าไหร่
เรามาทำไมครับ
เรามาลานจักรยานเราก็ต้องมา
ดูจักรยานใช่ไหมพี่โหน่งเรามาทำไมครับ มาดูจักรยานนะครับ
ครับ
วันนี้เขาจะมีของลงใหม่ แต่เรามานั่งรอก่อน
ไอที่ว่างๆนี่คือเตรียมพร้อมรอลงของ
เอาเขาเขียนด้วย ดีนะเขาไม่ปูพรมไว้
เอาไว้ให้เรานอน
ป้ายแดงเอออ่ะ
คันนี้เป็นหมอบ เป็นเทพ
นี่ไอ้
เทพของเทพแต่ไม่สุดนะ
รถพวกกันที่
ต้องบอกก่อนไม่สุด
จริงเหรอเทพของเทพ
แต่ไม่สุด
เขาประกอบขึ้นมา ขี่
อ๋อรถประกอบขึ้นมาขี่
กึ่งขี่กึ่งขายเนี่ยแต่ว่า เขาเอามาขายให้ผมซื้อมาเขาซื้อมา4 คัน คันนี้ประกอบมา200,000 กว่า200,000 กว่า
คันนี้ประกอบมา200,000 นะฮะ
คันนี้ฟิน
ประกอบมา200,000
200,000 กว่า
เดี๋ยวอธิบายก่อนได้ไหมพี่แลนรถประกอบกับรถคืออะไร
ตัวเนี้ย รถประกอบคือตัวนี้มันไม่ใช่เก่าญี่ปุ่นคือประกอบในบ้านเรา
ประกอบที่บ้านเรา
ซื้อเฟรมมาซื้อล้อมาซื้อชุดขับมา
ตอนนี้เรากำลังเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อที่ จะไปเทส
I will figure
รถกัน
Now we can, baby, we can do a one night stand, yeah.
ผม เอาคันนู้น ครับผมตอนนี้
เปล่านี้เขาจะไม่ผิด
มันเครื่องประกอบอ่ะ
อ๋อเหมือนคอมพิวเตอร์ประกอบที่ว่าอยากได้แรม 32 เอ้ยนู่นนี่
นะแสนกว่าเฉพาะเฟรมตัวเนี้ย
ใช่เฉพาะเฟรมเนี่ยประมาณ
เฉพาะเฟรม
อ๋อ
นั้นแหละ
มาแสนกว่า
คือใหม่เอี่ยมเลย
อ๋อ
ใช่ครับใหม่เอี่ยม
อันนี้ไม่ใช่รถมือสองที่จากญี่ปุ่นมา
คือเจ้าของเขาขี่บ้างแล้วคือประกอบใหม่เจ้าของเขาขี่บ้างแล้วครับเจ้าของเขาขี่บ้างแล้วครับประกอบไว้นานแล้ว
อืม อืม
เขาแบ่งมาให้ใช้
อืม
ก็เลยแบ่งมา4
งาน
เก้าเลยนะ
คันแต่คันนี้
ไซ ส์นี้เป็นไซส์ S
ใส่
ไซส์ S
ถ้าจะไม่ผิดตัวนี้ท่อตั้ง49ท่อนอน 52
4 49 อ๋อประมาณ100
49 52
มี4 คันเหรอ
มีมา4 คันแต่ขายไปคันหนึ่งแล้ว
ตอนนี้เหลือ3 คันอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
เหลืออยู่ 3คัน หมอบ2 คันแล้วก็ภูเขา2 คัน
อ๋
อืม
ครับ
อ
ตัวนี้ราคานี่ต่างกันริบๆเลยตัวนี้เปิดไว้อยู่ที่ 65,000
นะ
65,000
65,000 จาก 200,000 กว่าแล้วอยู่
65,000
โอ้โห
65,000 ชุดขับไฟฟ้า
ใครมาก่อนได้ก่อน
เดี๋ยวนะไฟฟ้าเลยอุเทก้านะ
อุลเตก้าไฟฟ้า
โอ้โหชุดไฟฟ้าตอนนั้นเบิกใหม่นะจะไม่ผิดประมาณ50,000 กว่าถ้าเบิกใหม่นะ
ใช่ไหม เดี๋ยวนี้ได้ 40,000 กว่า50,000ก็
เบิกใหม่อ่ะ
แล้วอีกสองคันเท่าไหร่พี่
เนี้ยแหละ
2 คันมีคันละ50,000 กว่าแล้วประมาณ50,000 กว่า
อธิบายหน่อยพี่เบน
ภูเขา
อธิบายหน่อย
ภูเขา
อยู่ที่ค่าไฟฟ้า
อ่า
อันนี้ 60,000นะ
แต่ไม่รู้ว่า
65,000ราคายังลดได้ครับ
ตามที่เห็นตามสภาพนะ
เออ
เป็นแบบว่าเป็นตัวไหนยังไงนี่คือต้องมาดูรายละเอียดอีกทีเพราะว่า
ถ้ามาจากแอดมาจากช่องยูทูบพวกกันนี่ ราคาพิเศษ
มันก็มีหลายตัวเหมือนกัน
ใช่ใช่เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาใช้เป็นสเปคไหน
นะ สเต็มเป็นของดีไหม
ล้อของใช้ของโทเค็นด้วยนะ
ค่อนข้างเทพเลย
มัน
ขอบคุณมากนะพี่แลนโอ้โหมาให้ข้อมูล
อลู อลูอันนี้ก็จะเป็น 3T
3T
คาร์บอนหมดเลยเนี่ย
อันนี้ 3T
คาร์บอนหรือเปล่าเนี่ยผม
นี่คาร์บอนเนี่ยไอเนี่ยเต็มยังคาร์บอนเลย
ไอตัวเอ็นจะแหวนรอง
ตัวจานอ่ะ
ใช่
แหวนรองแต่อันเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นอลู
อ่า ครับ
ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอลูพี่หรือ
เฮ้ย
อืม
คาร์บอนไม่มั่นใจ
3T คาร์บอน 3T คาร์บอนหมดเลย
เหรอ
อืม
3T นี่เป็นตัวแต่งที่ ราคาสูงพอสมควรเลยนะ
อ่าฮะ
ไล่ลงมาไล่ลงมาหน่อย เป็นก้ามเบรกแบบโอ้โหของ
อูเต
อูทิ
อู
ก้า
ก้า
เตก้าก็คือตัวท็อ
ตัวสุดแล้วอ่ะ
ตัว
ปสุดละ
รอง
ตัวรองเหรอ
ตัวรองถ้าเป็นตัวสูงสุดก็คือดูลาเอท
อ๋อ
ดูละเอียด
อ่าฮะล้อเป็น
ล้อเป็นโทเค็น
อันนี้ล้อเดียวกี่บาท
ขอบสูง อุ้ยไม่ราคาไม่กล้าตอบเลยเพราะว่า
จริงเหรอ
ไม่รู้เลย
หรอเออ โห
แล้วก็
ไล่มาไล่มา ชุดตบก็เป็นของมันเองเลยเนาะ
ของไฟฟ้าสังเกตง่ายๆไม่มีสายเห็นไหม
ไฟฟ้า อืม
ไม่มีสายระยงระยางมันแบบว่าลดน้ำหนักได้ดีก
อืม
ใช่ใช่
ารดีไซน์ออกแบบสวยงาม
อืม
เนี่ยตรงนี้เป็นหม้อแปลงมันเลยนะ
อืม
ยกเว้นเบรกถ้ามีเบรกไร้สายเมื่อไหร่นะ
เป็นเรื่องครับเออ
ผมว่าไม่เหลือ
ไม่ถ้าเกิดเป็นไฟฟ้ามันต้องมีแบตใช่ป่ะตรงเนี้ยคือขอบมันใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
ตรงเนี้ย
นี่ไงมันมีป้าตัวสายที่
อืม
อ่า
ตัวเขาเรียกมีแบตเตอรี่เก็บไว้อยู่ใช้งาน
ใช่ตัวเนี้ย
แบตเตอรี่อันนี้สายแบตเตอรี่นะไม่ใช่สายเคเบิลที่เอาไว้เปลี่ยนเกียร์นะ
ตัวเนี้ย
อ่าฮะโอ้ยอย่างนี้กี่เกียร์นะพี่เบนโอ้โหพี่นง
10 speed นะเมื่อกี้นับแล้ว
10 บอ
10 ปีใช่ไหม
10หรือ11แต่ว่าเมื่อกี้นับได้10นะ1 2 3 4 4 5 6 7 8 10 speed
โหแล้วโคตรละเอียดเลยละเอียดยิบเลยเนาะเปลี่ยนเกียร์
แน่นอนอยู่แล้ว
คันนี้
คงแบบ ไม่รู้สึกอะ
ล้อคาร์บอนด้วยนะเนี่ยโทเค็นเนี่ย
ล้อคาร์บอนขอบสูงโทเค็น
200,000เหลือ60,000
คือแบบผมว่ามันคุ้มนะ
คือเขาแต่งมาเขาซื้อเฟรมซื้อ
เนาะ
ผมว่ามันคุ้มเพราะว่าถ้า
อะไรมา
อืม
เกิดสมมติว่าที่ผมเคยซื้อมา
เออ
แบบตัวธรรมดา
เออ
10,000 กว่าบาทแล้วก็มาซื้อชุดขับอีก
เออ
ก็เกือบหมื่น
เออ
ก็เกือบ20,000แล้วนะ
อืม
เอาว่าเฉพาะเฟรมก็แสนแล้วอะคาร์บอนเนี่ย
อันนี้
รอ
คาร์บอนอย่างเดียวก็
โอ้
รุ่นเนี้ยนะ
บอกก็ประมาณ 7,000 แล้วเนี่ย S-Works ตัวเนี้ย ไม่ใช่
รอ
สเปค
7,000อีกเกือบหมื่น
คาร์บอน
8,000 กว่าบาทใช่บอกเนี่ย
คาร์บอนรางคาร์บอน
คาร์บอนหมดเลย
เออ
แต่หลักการนี้น่าจะเป็นธรรมดา
พี่อะนะ
หลักการน่าจะเป็นธรรมดา
รางเกียร์ ธรรมดาใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
อิตาลีนะเนี่ยเปลี่ยน
โอ้เราไปเอาเป็นคาร์บอนนะ
ใช่ใช่คาร์บอน
เอาคาร์บอนแต่ผมมองดูแล้วมันเหมือนไม่ใช่คาร์บอน
คาร์บอนเหรอ เนาะ
<laughs> แต่ก็แบบ
โอ้โห
กิโล
เฮ้ยอย่าบอกเลย
น่าจะ
โอ้ยไม่
8 โลถึง 9 โล
ประมาณนั้นแหละ
จริงเหรอผมว่าน่าจะเบากว่านั้นหรือว่ามันไม่มีเบากว่านี้แล้ว
ดูเหมือนเบากว่านะ
มันไม่เบากว่านี้ละมันประมาณ8 9
ไม่มีเลยใช่ไหม เออ
ที่พี่ไปยกมานี่น่าจะ8แล้วนะ
8 9เนี่ยประมาณนี้คือ
8 กว่า
แล้วสีมันสวยดีเนาะสีขาวตัดดำเอ้ยสีขาวตัดน้ำเงินตัดแดง
โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มันมีทั้งหมดเท่าไหร่นะย้ำ
ไม่ ฮะ
มีทั้งหมดสี่คันขายไปแล้วหนึ่งคัน
แกบอกว่ามี4 คัน
เอออ่า
มีเสือภูเขา2คัน
อ่า
หมอบสองคัน
เสือหมอบ 2คันคราวนี้ขายเสือภูเขาไปแล้วคันหนึ่ง
ขายไปแล้ว อืม
ที่จริงอ่ะมันน่าจะเป็นหมอบสำหรับผมนะ
เหลือเสือหมอบ2 คัน
อืม ก็เอาดิ
เหมือนกับเขาเหมือนกับส่งซิกมาให้ผมเลยอ่ะ
อ๋อเอาดิเอาดิจบไหมคันนี้ถ้าซื้อไป
จบสิ
เขามาฝากไว้4คันแต่ว่าอีก2คันอ่ะประมาณ50,000
จบ เออ
กว่าบาท
อ๋อ
แต่ลักษณะคล้ายๆเนี่ย
บนภูเขาไง
เออ
เป็นเสือภูเขาคันหนึ่งเสือหมอบคันหนึ่งที่เหลือนะ
อืม
ครับ
คันนี้60,000 กว่าบาท
จบไหมพี่โหน่งซื้อไปคันเนี้ย
ฮะ
จบไหมคิดว่าจบไหม
ก็ไปพันผ้าพันแทนอีกนิดหน่อย
อ๋อจบไหม
นะ
อะไรเหลืออะไรจบชีวิตเลยอะ60,000
ก็ไปเปลี่ยนผ้าพันแทนนิดหน่อย
ที่จริงเขา เอาไว้ไปปั่นลากกันก็แบบ
เนาะ
สบายเลย 40 up
เออ
เบามาก
สบายเลย
รอ
เบาถือว่าเบา
40 50สบาย
ความเร็วอะ
ใช่
นี่มันอุเดก้าทุกเซตเลยนะเนี่ย
ครับผม
ทุกเซตเลยนะ
เซ็ตเลย
จานไอสัตว์จานเป็นอุเดก้าป่ะ
เจก้าครับ
อืมใช่ครับ
งั้นทุกเซตเลยฮะเบรกด้วยอะไรด้วย
แล้วปิดลองเปลี่ยนไม่ได้เหรอ
อะไร
มันอยู่บนแท่นนี้แล้วนี่ลองเปลี่ยนเกียร์ได้ไหมพี่เบน
เดี๋ยวปั่นให้ลองเปลี่ยน
อ่ะลองดูดิ
ไงนิ่มไหม
เออ
เฮ้ยผมกดเบามากเลยอ่ะ
จริงป่ะ
เป็นไฟฟ้าใช่ไหม
โหนี่ยังสวยเลย
อ๋อ ไอ้ตัวตบอยู่ตรงนี้นะนี่พี่โน่ นี่อยู่ตรงนี้นะไอ้ตรงนี้นะไอ้ที่ว่าวๆตรงเนี้ย
เหรอ
อันนี้คือตบขึ้นอันนี้ตบลง
อ๋อ นิดเดียวเอง
ใช่พี่เอาเดี๋ยวพี่มาหมุนนะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
อายา
มันไม่ได้เหมือนกับตัวที่ตรงนี้
มันไม่เหมือนกับตบเข้าไป
มันแค่แตะแตะเฉยๆ
ตรงนี้เอง
แตะ
อ่ะ
อ่ะหมุนนะเดี๋ยวพี่แตะนะ
เข้าไป
อ่ะดูใหม่
แตะ
อันนี้มันขึ้นสุดแล้ว
อ๋อมันกิ๊กโอเคเข้าใจ
เห็นไหม
คุณแม่งโคตรนิ่มเลย
โอ้โหแม่งกูไม่เคยเลยนะเว้ย คลิป
อืม
เอาแบบพูดหยาบๆเลยไม่เคยใช้งาน
เออ เนาะเอาข้างหน้าข้างหน้าลองข้างหน้าดูดิพี่เบนลอง
นี่ไง
นี่ไง
ข้างหน้าก็เหมือนกัน
ข้างหน้าดู
มันถึงเป็นเกียร์ไฟฟ้ามันแตะมันเป็นสวิตช์ไง
อ่ะลองดูดิ
ขึ้นแล้วไง
ขึ้นละ
โอ้โห
แล้วก็เอาลงนะเอาลงนะ
อ่า
ฮะโอ้มันดีอย่างนี้นี่เองของแพงมันดีอย่างนี้นี่เองเว้ย
ของเนี่ยเฮ้ยแล้วเขาบอก แบตเตอรี่ไหมอ่ะ
แบบนี้เลยก็
นี่
เท่าไหร่3 ชั่วโมงถึง7 ชั่วโมงผมเคยเท่าที่ผมทราบข้อมูลมา
พอกับการขี่
แสดงว่ามันไม่ได้ผลักเหมือนที่เราเคยสัมผัสอย่างนี้เลยอันนี้มันแค่กดต้อง
ไม่ มันแค่ แตะพี่
กด
โอ้โห
เหมือนกับอะไรนะ
สวิตช์ไฟ
รีโม
รีโมทเออ
รีโมท
ทกดปุ่มปั๊บจิ๊กจิ๊กจิ๊ก
เหมือนแบบ
โอ้
โอ้มันดีอย่างนี้เองเนี่ยมัน
อ๋อนี่นะฮะ
สมควรนะสมควร
อันนี้คือเกียร์ไฟฟ้านะ
ของแพงของแพง
แล้วซ่อนสายหมดเลยนะเนี่ย
ยกเว้นเบรก
วันนั้นพี่เบนส่งเคยส่งมาให้ดู40,000กว่ามั้งชุดเนี้ยเกียร์ใช่ป่ะ40,000กว่า
ใช่
ไอชุดเกียร์เฉพาะตัวไฟฟ้า
ใช่ใช่ ใช่40,000กว่า
ก็เมื่อกี้แกบอกเฉพาะชุดนี้ก็50,000แล้ว ไฟฟ้าเนี่ย
โคตรโหดอ่ะ เอาละครับรถมาแล้วนะครับ
มาแล้ว ของใหม่มาแล้วครับผม
โอเค
ของใหม่มาแล้วก็เตรียมตัวรับชมรับฟังกันนะครับมาดูกันว่าวันนี้จะมีของใหม่อะไรยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็จะมีแบบของดีๆของเด็ดๆราคาแบบไหนยังไงก็โปรดติดตามกันได้นะครับผมที่ Land Bike พุทธมณฑลสาย 6นะครับผมตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับผมจะได้มาดูกันแล้วนะครับผมมาดูกันครับเจ้าตีด
<laughs> เฮ้ยพี่เบน พี่เบน พี่เบน
ขึ้นลำบากเขาจะจอดตรงไหนว่ามันขึ้นลำบากจอดตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวเลื่อนมอไซค์ครับ
ไหนมอไซค์ไหน
8 นาที
ไปไกลๆเลยเนาะจอดไหมจอดไม่ได้ขึ้นยาก
ปัดให้หน่อย
มอไซค์
ให้เขาจะถอยรถขึ้นมาป่ะผมว่าจะจอดตรงนี้ ใช่ไหม ว่าจะขึ้นยากผมว่าจะขึ้นได้
ขึ้น ลองถามเขาเบิ้งเหรอ ของกำลังจะมาลงครับผม อันนี้ ไม่ต้องบอกนะว่าจากที่ไหนเพราะว่าป้ายสติกเกอร์ก็เขียนติดไว้ ตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นสำหรับการมา ร้านจักรยานนะครับผมร้านจักรยาน แล้วมาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรยังไงบ้างนะครับผม Land Bike พุทธมณฑลสาย 6นะครับผมทางเข้าวัดไร่ขิงนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ